เหนียวไม่ขาดง่ายนะครับ แต่อีกปัญหาหนึ่งสายเอ็นมันจะหดสั้นเร็วนะครับ เทคนิคคือถ้าเป็นไงครับเอ็นยังอยู่ครบทั้งสองเส้นสวยงามนะครับ ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่แค่ตัดท่อ PVC นะครับ ตัดตรงมาดน้ำให้ดูเลยนะครับว่ามีพี่ท่านหนึ่งถามมานะครับ น้องหัวแบบเนี้ยมันตัดท่อประปาท่อ PVC ท่อ PE สีดำท่อน้ำทางการเกษตรได้ไหมนะครับ พี่ใช้ใบแบบนี้ตัดแล้วมันแตกมันรั่วนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ตัดเอ็นยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนบวกลบนะครับ เสียบเข้าไป เหลือไว้นิดนึงเอานิ้วกดไว้ครับ เสียบย้อนกลับมา ดึงให้ตึงครับ แล้วก็เสียบย้อนออกไปอีกรูนึง ดึงให้ตึงครับ ล็อกเรียบร้อยทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับ เนี่ยครับ ถอดเอ็นเข้าออกได้ด้วยมือเปล่านะครับ ง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวไปลองตัดครับ เป็นไงครับ เอ็นยังอยู่ครบทั้งสองเส้นสวยงามนะครับ ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่แค่ตัดท่อ PVC นะครับ ตัดตรงมาดน้ำให้ดูเลยนะครับว่ามันไม่แตกหักเสียหายนะครับสำหรับเอ็นตัดหญ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ของมาเทนนะ แบบนี้ก็ตัดยากนะครับ รอบเสาปูนเสาเหล็ก ริมรั้วสังกะสีกระเบื้องพวกนี้นะครับ ตัดได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมลองให้ดู เป็นไงครับ work ไหม work ไหมมันจะมีปัญหาคือน้องที่ใช้สายเอ็นเนี่ยไม่รู้ละคุณภาพถูกคุณภาพดีคุณภาพยังไงไม่รู้นะครับ สายเอ็นมันหมดเร็วยังเลยน้องมันขาดง่ายจังเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ของมาเทนนะ อันดับแรกเหนียวไม่ขาดง่ายนะครับ แต่อีกปัญหาหนึ่งสายเอ็นมันจะหดสั้นเร็วนะครับ เทคนิคคือถ้ามันหดสั้นเร็วเนี่ยเป็นเพราะเราเอาไปตัดตามขอบกำแพง ตามขอบเสาตัดโดนหินนะครับ สายมันจะสั้นเร็ว ให้เราทำการตัดพวกหญ้าพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนหญ้าที่มันตัดง่ายๆ ตัดให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นเราค่อยไปเก็บงานในพวกที่มันอยู่ขอบขอบจุดที่มันจะทำให้เอ็นมันหดสั้นเนี่ยเราเอาไว้ทีหลังนะครับ เทคนิคคือตัดพวกหญ้าตัดง่ายๆก่อน แล้วเอ็นจะใช้ได้นานนะครับ นะครับ เอ็นยังเหลือเหลือทั้งสองฝั่ง นะครับ อันนี้คือเทคนิคการตัดนะครับ เนี่ยครับผลงานเมื่อกี้นี้ตัดริมกำแพงฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ให้เราตัดยากง่ายๆก่อนเนาะเราค่อยไปตัดยากๆตรงโน้นครับริมกำแพงปูนเราก็ตัดตรงนี้ไล่ไปเลยปึ๊บแล้วเราค่อย ตัดริมกำแพงย้อนกลับมานะครับ ถ้าตัดแบบนี้เส้นเอ็นเราจะ ใช้งานได้นานนะครับ บางคนบอกโอ๊ยตัดแบบ แป๊บเดียวเส้นเอ็นมันก็หดมันก็สั้นเลย เพราะว่าเราไปเริ่มงานยากก่อนให้เราเริ่มงานง่ายๆก่อนนะครับมันจะลดภาระเอ็นนะครับแล้วงานยากๆเอาไว้ตอนจบงาน